โอ้ นั่นใครนะ เยี่ยมเลย เขาถ่ายรูปฉันด้วยล่ะ
มัชเมลโล่
เขาทำอะไรของเขาอะ โอ้ นั่นมันอะไรนะ อืม อร่อยจัง
งั้นฉันเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ฉันขอลองหน่อยก็แล้วกันนะ อืม ว้าว นี่ต้องทำให้เขากลัวแน่เลย <laughs>
ฮะนั่นมันอะไรอ่ะ
เขาเอาอะไรมาอีกแล้ววะ
ไม่มีใครมองอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นั่นมันลูกกระตาเหรอ โอ้ ใช่ ไหนลองหน่อยดีกว่า ตอนนี้ฉันเห็นนายแล้ว
โอ้ต้องถ่ายรูปลงอินสตาแกรมสักหน่อย
ไส้กรอกแสนเซอร์ไพรส์
เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย แปลกจัง
ฮ่าฮ่า โอ้ มันดูอร่อยมากเลยอ่ะ เซอร์ไพรส์
นี่มันมาจากไหนกันนะ
ฮ่าฮ่า ฉันขออันหนึ่งนะ ขอบคุณ อร่อยจัง
มีใครอยู่ตรงนั้นเหรอ
เอาขานี่ไปแทนก็แล้วกัน <laughs>
โลลี่ป๊อป
ว้าว ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ
กรอบมากเลยล่ะ
มาลองนี่หน่อยเป็นไง
เว้ยงั้นต่อไปดีกว่า ของปลอม
โอ้ ขอฉันลองหน่อยสิ <laughs> อร่อยจัง เขาคงไม่สงสัยฉันหรอกมั้ง
เอ๊ะ หมดแล้วเหรอ
<laughs>
ฉันรู้แล้วว่าต้องทำไง ใส่ทาบาสโกลงไปเยอะๆเลย
ว้าว ฉันอยากลองจังเลยอะ อ้า บายบาย